ชัด
พระศิลาราชิสุ
เออ
ไม่ได้บอกอีหล่ะฮะ
ชื่ออะไรนะคะ น้องพอใจชื่อจริงชื่อว่าอะไรนะคะ
ชื่อจริง
พระพระอย่างนะ
พระศิลาราชิสุ
อ๋อ เก่งมากเลยอ่ะ
ไม่ไปโรงเรียนเลย
จำแม่นเลยวะ
ไปโรงเรียนวันเดียว
พระศิลารา
เนี่ยเสีย
พระศิลาราชิสุ
ไหนแม่ให้แม่ดูใกล้ๆหน่อยไหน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 ให้แม่ดูใกล้ๆหน่อย
นี่นี่ นี่ นี่
โบแมนนี่ตรงนี้ตรงนี้มันอ่านชื่อ
อ๋อ
อันเบอร์อันเบอร์
ผู้ใด
พระศิลาราชิสุ
เออ ผู้ใดผู้ใดบอก
พระศิลาราชิสุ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 
นะเออผู้ใดบอกอีหล่า
เก่ง
ฮะ ผู้ใดบอกอีหล่าอีหล่าที่รู้จักอ่าน
หนูว่า
หืม
เดี๋ยว พี่เอง
ว่า
หนูเอง
พี่ พี่อมออมบอก
อ๋อ
หนูก็สอนพ่อเรียน
พี่ พี่ออมออมสอนวันเดียวจำได้เลยอืม
พระศิลาราชิ
เก่งจังเลยอะอยู่กับพี่ออม
อหย่างนะ
ศิลารา
อะ
อหย่างก่อน
พระศิลาราชิสุ
อ่า
ยิ้มจัง
ใช่
ยิ้มจัง
ชื่อ
แม่
ชื่อน้อง ชื่อชื่อเล่น
ดูหนูทาแป้ง
จ้าเก่งมาก
อีตาหนูทาแป้ง
อืม
จ้า
ทาแป้งเอง แป้งเอง ทาแป้งเอง
ชื่อ ชื่อเล่นชื่อ
ทาแป้งเอง
จ้าชื่อเล่นหนูอ่ะ
ไอ้หลาท้ายเอง
เบิดจมูก
ชื่อเล่นหนูชื่อว่า
เออ
พอใจ ชื่อเล่นหนูชื่อว่าน้องพอใจแต่ว่าชื่อจริงชื่อว่าพัทธี ศรีสุขเออ ชื่อน้องพอใจคือชื่อเล่น นะ
น้องอะไรนะ
น้ำพาดีลาลาสีสุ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 
อืม
อีตาจะหนูเด็ก
อย่างนะ
นะ
เก่งจังเลยไปโรงเรียนวันเดียวนี่ละ
ไปโรงเรียน
วัว
เออรู้จักซื้อเลยอ่ะไปโรงเรียนมือเดียวรู้จักซื้อเลยอ่ะเก่งแท้โอ้
เก่ง
ไปโรงเรียนด้วย
จ้า
ออกไปโรงเรียนน้อยด้วย
อ๋อ
เก่งมาได้พรุ่งนี้ผมไปไหมลูก
ไปโรงเรียนน้อยด้วยเหรอลูก
หนึ่งจุด
ไปโรงเรียนน้อยด้วยอืม
อีหล่านอนไปนอนกัน
เก่งจังเลยไปโรงเรียนวันเดียวรู้ชื่อเลยอ่ะ
เก่งเที่ยวว่ะ
เออ
เยี่ยม เยี่ยมเก่งเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคุณพ่อปรบมือให้หน่อย เออ เยี่ยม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  ไปโรงเรียนหนึ่งวันจำชื่อได้เลยชื่อเล่นชื่อว่า
ผู้ใหญ่เอาขนมมาแจกอ่ะ
อหย่างก่อน
ผู้ใหญ่เอาขนมมาแจก
โอ้ครัวขนมมาแจก
อ๋อขนมแจก
บูเมียน
เออ
ผู้ใหญ่เอาขนมมาแจก
โอ้ผู้ใหญ่ขนมมาแจก
อ๋อผู้ใหญ่ขนมมาแจกแจก
น้อง น้องคายบ่อุ้มอมอม เอ้ยอมอมน้องคายวะ
เก่งจังเลยอ่ะ
หนูชอบ
บ่ได้ทายวะอยู่โรงเรียนน่ะ ได้อึบ่
เก่งมาก
เพื่อนเยอะๆเลย
เพื่อนเยอะแยะเลย
เพื่อนเยอะแยะใช่ไปโรงเรียนก็เพื่อนเยอะก็สนุกแบบนี้แหละลูกไปโรงเรียนน่ะ มีเพื่อนเยอะ เพื่อนเล่น เก่งมากเลย ไปโรงเรียนวันนี้มีผู้ประชุมผู้ปกครองด้วย ยายไปกับพี่ออมออมพาไปเหรอคะ อืมคนนะโอเค